สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ อันนี้เราก็มาดูรถแมคโครเล็กนะครับ เขาบอกยี่ห้ออะไร ป๊อบแคทอะไรเนี่ยครับ ผมก็ไม่ค่อยเห็น รุ่นมันจะเป็น E37 นะครับ เป็นรถนอกนะครับ ทอยดินปักใกล้ๆนะครับ วิ่งใกล้ๆก็ไปเทตรงนี้ครับ วิ่งอ้อมไปนู่น แต่ออกมานี่ครับ เททางนี้ เป็นรถเก่านอกนะครับ รู้สึกจะซื้อมาปีกว่าแล้วฮะ เมื่อกี้ก็ขอเขาถ่ายแล้ว เขาบอกถ่ายไปทำอะไรอีก <laughs> บอกเออลง YouTube ให้เขาดู <laughs> ทีแรกเขาจะไม่ให้ถ่ายแล้ว เขาคิดว่าจะถ่ายไปทำอะไร <laughs> นะครับ นี่ก็ดีนะครับ แดดร้อน อันนี้ผมอยู่ เข้ามาหมวกเหล็กเลยมาทางน้ำตกเจ็ดสาวน้อยมาทางนี้นะครับ แต่คนละสายกันนะครับ คนละเส้น แต่ก็พอๆก็ไปน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแหละครับ อยู่ในหุบเขาอะครับ ในหุบเขาเนี่ย อันนี้ผมจะมาปลูกองุ่นอยู่ด้านบนนู้น ลูกน้องกำลังเจาะหลุมเสาองุ่นอยู่ด้านนู้นนะ ทางนู้นก็จะทำอะไรหลายอย่าง จะจัดสวนมั่ง ทำเหมือนจุดชมวิวอะครับ อันนู้นจะเป็นนั่งห้อยขาเหมือนแถวแม่สายหรือเชียงรายนะ มีกาแฟ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอะไรพวกเนี้ย กาแฟห้อยขานั่งกินกัน ชมวิวไปด้านนอกนี่ฮะ ทางล่างแกก็จะปรับดินจะทำเป็นปลูกผักปลอดสารมั้งนะตรงเนี้ย อันนี้ก็จ้างมาวันละ 4,800 ฮะ ครับ ก็คล่องดีครับ ไวดีนะ เคยเห็นกับคูโบต้าครับ คูโบต้ามันจะเป็น U35 อันนี้เป็น E37 นะ ป๊อบแคท อ๋อ นั่นไง มีรูปแมวอยู่ รถดำจะเป็นอีซูซุหรือเปล่า วันนี้ผมก็มาไกลครับ ก็วิ่งรถก็ครึ่งชั่วโมงฮะ มาจากบ้าน แต่ตรงนี้ก็จะให้ทำหลายอย่างอยู่ แต่ผมไม่รู้จะ <laughs> มีเวลาพอไหม เพราะงานประจำอะไรก็ มันก็มีอยู่ แต่ใกล้ๆ สิ้นเดือนน่ะ งานประจำผมจะต้องส่งงานนะฮะ ทุกเดือน จะมีว่างก็จากสิ้นเดือนมาถึง 20 กว่าๆ นี่ก็ต้องไปงานประจำแล้วนะครับ อากาศร้อนครับตรงนี้ แต่ก็ยังดีนะ มีแอร์ครับ แมคโครเล็ก สมัยนี้ต้องมีแอร์ ถ้าไม่มีแย่เลย เราไปดูบ่อนเทตรงนั้นฮะ เนี่ย อ้อมมาก็มาเทตรงนี้ครับ มาแล้วครับ มาครับ ก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ อ๋อ ถอยไม่ตรงฮะ อันนี้ก็จะทุกแมคโครมาด้วยฮะ แถบนี้จะอย่างเงี้ย เอาหกล้อทุกแมคโครไปเลย แมคโครเล็กก็อย่างเงี้ยได้เปรียบ เท่าไหร่ได้ห้าเที่ยวแล้วตรงนี้ สารพัดประโยชน์ครับ <laughs> นี่ก็ขุดร่ององุ่นที่ผมเจาะหลุมไว้ด้วย เมื่อวานเจาะร่ององุ่น มองเห็นไกลๆ นะ ไกลนะ ต้องไปขุดต่ออีก แล้วใช้บริการตั้งแต่สมัยปลูกบ้านหลังนู้นข้างบนนะครับ เป็นลูกค้าประจำกัน แดดแรงครับวันนี้ แต่เขาบอกวันนี้มีลมนะ มันถึงไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่เมื่อวานเขาบอกไม่มีลมร้อน ผมไม่ได้เข้ามาเมื่อวาน เพิ่งเข้ามาเริ่มงานวันนี้ฮะ ป๊อบแคทเป็นรถนอกนะฮะ ซื้อเก่านอกมา เออ แดดก็ยังมีบดมั่ง <laughs> ลูกน้องผมได้แถวเดียวก็นั่ง แถวเดียวก็นั่งแล้วจอดเสา <laughs> แดดร้อน พามาไกลวันนี้ครับ จะ 40-50 โลมั้งจากบ้านผมมาเนี่ย ก็เริ่มมีงานไกลๆเข้ามาเรื่อยแล้ว ถ้าไกลกว่านี้ไปค้างคืนผมก็ไปไม่ได้ฮะ ต้องไปกลับ อันนี้ก็ดินเขาซุยกองไว้แล้วนะฮะ มันง่าย ซุยกองไว้ กองไว้ เต็มแล้วครับ ไม่ได้นับดูว่ากี่กงจี ใกล้ๆ ครับ วิ่งอ้อมมากันนิดนึง 30 เมตร ครับ พอ เป็นอีซูซุ ตัวนี้ 130 NMR ฮะ รุ่นอะไร รุ่น 130 แรงครับผม เป็นหกล้อเล็ก สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ